สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็บ่ายเข้าไปแล้วโอ้โหอากาศยังเย็นเจี๊ยบนะแต่ว่าขมุกขมัวไปด้วย เหมือนกับฝนจะตกนะครับพยากรณ์ด้านล่างบอกฝนตกไปแล้วนะครับ ขณะนี้ผมกำลังจะถอดท่อนะครับอันนี้ท่อ3 นิ้วนะครับ เหมือนน้ำตกเลยนะครับเนี่ย น้ำก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับท่อนี้ให้มันสูงไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อผมที่จะ เรียกว่าให้น้ำไปด้านล่างให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่สูงนะ เดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับ นี่ก็ไปซื้อท่อมา30ท่อนะครับก็100 กว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวจะไปแทน ท่อ3 นิ้วนะครับเดี๋ยวเอา3 นิ้วขึ้นไปด้านบนนะครับ น้ำเยอะนะเนี่ย ลึกหรือเปล่า กลัวจะท่วม ว้ายเกือบ เดี๋ยวทำการเดินท่อใหม่ จากที่นู่นมาข้างบนดีกว่า จะลดความสั้นลงไป แล้วขึ้นไปด้านบนนู้นเลยนะครับ โอ้ มีความสุขจังเลยเห็นเสียงน้ำนะครับ เหมือนน้ำตกย่อยๆเลยฮะอันนี้ขนาดเป็นเดือนหน้าแล้งแล้วนะครับ หลังจากที่ไล่ใหม่นะครับ นั้นแนวเดิมนะครับไอ้นั้นเดี๋ยวผมจะดึงไปไว้ด้านบนนู่น น้ำก็เยอะอยู่นะ ตอนแรกคิดว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่ คือจะทำแนวไปด้านบนนู้นนะครับ เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ เป็นอุทยานสวรรค์จริงๆนะ นี่มันก็มาจากซอกเขานี่ครับจะมีน้ำไหลมาเห็นไหมครับ มีป่านิดเดียวนะเห็นไหมครับเพื่อนมองเห็นไหม แค่นี้ก็เป็น6 หุ่นแล้วนะครับเนี่ย ไหลมาแล้ว เห็นไหมครับซิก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  นี่มาที่เท้าผมแล้วนี่ โทษนะครับนี่ เสร็จแล้วก็เยอะกว่าเดิม หลังจากที่เราเดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับเพื่อน มันก็มาเจอ ทางแยกของน้ำนะ อันนี้ก็เป็น ทางน้ำมาทางหนึ่งนะมาจากด้านบนนู่น จริงๆด้านบนก็ไม่มีเขาเลยนะครับ <laughs> เป็นเขาหัวโล้น แต่มันก็จะมีตรงหุบเขานิดเดียวนะครับ น้ำไหลมาเห็นไหมครับ อันนี้ก็อย่างน้อยก็6 หุ่นแล้วครับเนี่ย เกือบ1 นิ้วแล้วเนี่ย มันก็มารวมๆกันนี่ ตรงนี้ผมคงไม่เอาแล้วล่ะ คงจะไปรวบรวมจากตรงนู้น เพราะผมอยากจะได้น้ำที่สูงขึ้นกว่านี้นึงไปด้านนู้นนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็มาจากด้านนี้ จะเดินท่อใหม่คือมาจากด้านนี้นะครับ จะคอยดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่มานี่ก็โอ้โห นี่ก็ประมาณ2นิ้ว3นิ้วแล้วครับน้ำขนาดนี้นะครับ อันนี้คือจุดเดิมนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่คนม้งนะเคยมาทำเป็นเขื่อน สมัยก่อนนี้น้ำน่าจะเยอะอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมอยากจะให้มันไปสูงกว่านู้นนิดนึงอะผมก็เลยขยับ ผมเปลี่ยนทางไปทางนู้นแล้วนะครับ ไปด้านนู้นนะครับ อย่าไปดูกันนะ ตอนนี้น่าจะประมาณบ่าย 3แล้วนะครับ 15 นาฬิกาก็โอ้โห ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะครับ เสียงน้ำก็ยังไหลริน เงี้ยเพื่อนๆ โอ้โห น้ำเยอะๆนี่น่ามานอนเล่นจัง กลายเป็นว่าน้ำมันมาจากทางนี้ไหลไปทางนี้เยอะกว่า ผมจะต้องทำยังไงเนี่ย จะดักน้ำตรงไหนดีเอ่ย คงเอาแค่ตรงนี้แล้วพอละมั้ง เอาแค่ตรงไหนดี มันไปอีกไกลเลยอะ ตรงนี้พอไหม มันก็มาสูงพอสมควรแล้วนะเนี่ย ว่าไง เดี๋ยวลองเดินไปตรงนู้นอีกนิดนะครับว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะ ตัวอะไรเนี่ย ปลาภูเขา <laughs> อาจจะเป็นยาโดบก็ได้นะ <laughs> โอ้ถ้าเอาจริงๆมันต้องไปไกลครับ โอ้ไม่ไปละเอาแค่สุดนี้ละ แค่สุดตรงนี้ก็พอละมั้ง นะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ หลังจากผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าจะใช้ตรงนี้นะครับ เป็นที่ เบิม บางเรียกว่าอะไรครับกั้นน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ยาวเกินไปไม่รู้จะปิดยังไงนะครับ น่าจะเอาเป็นด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวจะตัด ทิ้งตรงนี้เลย <laughs> ตัดท่อออกนะครับ เราจะกั้นตรงนี้ เดี๋ยวลองดูนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็น่าจะสูงกว่าจุดที่รับน้ำเดิมก็เป็น10 เมตรอยู่นะครับ ก็น่าจะทำให้อย่างน้อยน้ำก็ขึ้นไปครึ่งเขาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวก็เอาทรายตรงนี้นะครับ ใส่กระสอบ แล้วก็กั้นเป็นเบิร์มนะครับ เป็นผนังกั้นน้ำนะครับ เล็กๆนะครับ เราไม่ได้ทำใหญ่ทำเยอะนะครับ เพราะว่าน้ำหน้าแล้งก็แค่นี้เองครับ อย่างไงถ้าฝนมานะครับ <laughs> ไม่อยู่ครับ ก็ ท่อนี่คือกระจายแน่นอนนะครับ เพราะว่าอนุภาคของน้ำนี่มันค่อนข้างรุนแรงนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> รอยกัดเนี่ยโหใหญ่โตนะครับ มันก็มาทางนู้นบุบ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 เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะ น้ำก็ทำได้แค่นี้นะครับ ดูแล้วก็ มีน้ำซึมไปหน่อยๆนะครับ ด้านล่างก็เหือดไปแล้ว อันนี้ เป็นการ เปลี่ยนระบบนิเวศหรือเปล่า <laughs> ผมก็ใช้ หินมาปิดท่อนะครับ เอ้ยน้ำไปหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมันไปอยู่นะ แต่ว่ามันไปนิดเดียว <laughs> อยู่ตัวมาล่ะ ฮะ อยู่ตัวล่ะ
Yi tua wi le.
เนี่ย
Ne tua wi.
บอกน้ำไปนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันด้านล่างนะครับ น้ำมันจะไปขนาดไหนนะ